และนี่เป็นวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่นาดีกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะไปตรวจเช็คบ้านน็อกดาวน์นะครับแต่เหมือนคิดว่า เราน่าจะได้เก็บงวดสุดท้ายไว้ที่ตัวนะครับเพราะว่า เขาไม่ยอมมาเก็บงานเลยครับผ่านเวลาไปนานเหมือนกัน ก็วันนี้เราเอาต้นไม้นะครับไปลงแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อแท้งแล้วก็ต่อซิงค์เข้าบ้านน็อกดาวน์ด้วยนะฮะ ไปดูกันว่าเราเตรียมอะไรไปบ้างไป นะครับก็คือ ของที่เราเตรียมไปนะครับในการ ไปที่ไร่นะครับในครั้งนี้ ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราอนุบาลเอาไว้นะครับก็จะมีพวก ต้นนี้มันอึดๆหน่อย แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ที่ไปด้วย บันได ต้นไม้อยู่ข้างในเต็มเลยเห็นไหม เป็นถุงๆถุงๆเต็มเลย ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ฝนตกแต่หัววันเลยครับพายุเข้าครับช่วงนี้แต่ก็ต้องไปครับ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเนี่ยเข้าใจ จริงไหม ทำไร่กลัวฝนก็ไม่ก็ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง รอบนี้เรามีรอบนี้เรามีสตอไปด้วยนะครับนี่สตอครับชอบกินเอาไปลงไว้หน่อยสักสี่ต้นไม่รู้จะรอดไหม เห็นฝนตกๆเลยเอาไปลงซะหน่อย นี่ สตอหวังว่าจะได้กินนะจ๊ะ นี่นะครับผมบ้านน็อกดาวน์นะ มานะครับบอกว่าจะขู่เก็บงวดสุดท้ายนะรีบมาเลย
แล้วที่มันก็เฮ้ยมาแล้วเว้ย
นี่เดี๋ยวเราก็ไปเข้าทางข้างหลังครับ
โตแล้วนะเนี่ยต้นไม้ดูสิ
นี่ต้นไม้ก็
นะโตมองเห็นละ
ก็โตแล้วนะครับ
มองเห็นก็ยังอยู่โพ อยู่ต้นหนึ่ง เนี่ยถ้าไม่ตัดเลยมันก็จะสูงเนี่ยต้องมาแซมตรงเนี้ยแต่ตรงนี้มีตายอยู่แต่บางทีอะแล้วว่ามันตายพอมาถึงมันไม่ตายนะ
นี่ครับเจียรทีพมาแล้วครับเจียรทีพ
มันแตกข้างล่าง
บ้านน็อกดาวน์ ก็มาถึงไร่แล้วนะครับผม วันนี้ทีมงาน บ้านน็อกดาวน์เขาก็มาเก็บงานนะครับ นี่ ผู้รับเหมาเขาก็มาจอดอยู่ตรงนู้น เราก็ทำงานของเราไปนะครับ เดี๋ยวว่ากัน ถึงแล้วนะครับด้านหลังก็จะมีแทงนะครับวันนี้เราจะต้องต่อ แทงเข้ามา ตรงนี้ นี่เราก็จะวางแผนว่า ถ้ามีสองแท้งจะอยู่ยังไงแต่ตอนนี้เราต้องปรับระดับเจ้า ดินตรงนี้ก่อน มัน ลาดอยู่
แล้วข้างบนข้างบนมันอะไรข้างล่างของขอบล่าง
อ่ะตอนไหนตอนไหนที่มันรั่วบ้าง
ขอบล่างอะเละ
ที่เมื่อเช้ามาเก็บขอบบนนั้นใช่ไหม เก็บยัง อันนี้เหลืออันนี้เดียว
เราบอกต้องคอยให้มันแห้งก่อน
อันนี้ฉีดสเปรย์ไว้แต่ว่ายัง
ยังไม่แห้ง
ต้องเขาบอกต้องฉีดสเปรย์ลองทีทีนึงก่อนแล้วค่อยเก็บ
ใช่
ไม่งั้นมันก็คราบมันก็โผล่มาอีก
ถ้าถ้าไม่งั้นอ่ะ ถ้าเป็นไอ้เนี่ยแผ่นฝ้าหรือแผ่นอะไรก็ตามถ้ามันแห้งไปคราบน้ำมันจะเละไหม
เราฉีดไว้อย่างสเปรย์อะไรที่
ฉีดแล้วแต่มันยังไม่แห้ง
อ๋อ
แล้วก็ตรงเนี้ยที่ที่ไหลออกมา
ไม่ไม่แต่คราวที่แล้วมีแล้ว
อันเนี้ยใหม่
คราวที่แล้วมีแล้ว
อันเนี้ยมันแกะมันตรงไหนอะ
ยิงแนบข้างนอก
แล้วก็ตรงเนี้ย
แล้วก็ตรงเนี้ย
คราวที่แล้วมามีแล้วแต่มาคราวเนี้ย มาคราวเนี้ยเพิ่มตรงนี้
เนี่ยคราบ
เพิ่มตรงนี้
เนี่ยช่างช่างต้องเปล่า
เพิ่มตรงนี้
ข้างบนอันนี้ก็น่าจะเป็นอันเดียวกันใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาก็ บอกว่าเก็บงานแล้วนะฮะ
เครื่องครัวมาไว้แล้วเนี่ยวันนี้ ลืมเอาน้ำมันมา ลืมเอาน้ำมันมา
นี่ก็
ทอดไข่ดาวน้ำ
ดูอยู่ว่า
ตอนนี้พุงตดกัน
ดูอยู่ว่าเขาจะเบิกตังค์ไหมฮะ ฝนลงแล้วครับ อ่า วันนี้ก็ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับผม บ้านน้องดาเขาก็บอกว่าเขาเก็บงานเสร็จแล้วแต่ว่า จังหวะไม่ดีครับถ้าเกิดเขามาเก็บล่วงหน้าสักสองสามวันแล้วก็จะเช็คฝนแล้วก็จ่ายตังค์ได้อันนี้ยังเช็คฝนไม่ได้ ก็เลยยังจ่ายไม่ได้ครับ กำลัง ทำอะไรอยู่ฮะ
ลืมเอาน้ำมันมาทอดไข่ดาวน้ำค่ะ
ไข่ดาวครับ จริงจังขึ้นเรื่อยๆ จริงจังขึ้นไปเรื่อยๆ
<laughs> สนุกสนุก
กับบรรยากาศ ในสวนนะฮะ แน่วันนี้ผลงาน มี กังหันด้วยหมุนติ้วๆเลยนะ มีติดธงปลาคาร์ฟด้วยนะมัน เห็นไหม <laughs> แม่โบกมือหย่อยๆพ่อตัดอยู่ข้างหลังอะ นี่เราก็ <coughs> พักเบรกนิดนึงครับตะกี้ติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม นี่เราก็เดินทาง ช่าง ช่างก็พยายามอยากจะเบิกตังค์นะครับ ก็บอกว่า ให้มา แก้ไขงานก่อนที่เราจะมาเราจะได้มา ตรวจงานได้เลยนะครับก็ มาพร้อมกับเราเลยนะครับ ดิฟกันประมาณ ยี่สิบนาที ก็บอกอ่ะถ้ามาอย่างนี้ผมก็ตรวจงานไม่ได้ก็ไม่รู้ว่า น้ำมันรั่วหรือเปล่า ตอนนี้หญ้าขึ้นสูงมากด้านหลังไปไม่ได้เลย ต้องเข้าด้านข้างดู หญ้าขึ้นสูงเลยครับตอนนี้ฝนตก ตอนนี้เจอพายุ หลายลูกนะครับ ก็เลย เป็นอย่างที่เห็น อันนี้จะเป็นถนนที่เราเว้นเอาไว้นะครับกับที่คนอื่น หกเมตร ข้างในที่เห็นเนี่ยมีต้นไม้แทรกอยู่นั่นนะ เนี่ย เนี่ยจะเห็นว่ามีต้นไม้ป่าอยู่ เราปลูกเอาไว้ แต่ตอนนี้หญ้ามัน ผสมไปเยอะ จะเห็นว่ามี ไม้ต้นไม้ป่า เนี่ยที่มีไม้ปักๆเนี่ย ทั้งนั้นเลย เนี่ยที่มีไม้สีๆนะ ของเราทั้งนั้น ดินผมว่ามันน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะเพราะว่า เรา เราก็ไม่ได้ ใส่ พวกปุ๋ยเคมีอะไรเลยนะ มีการเอา ขี้วัวมาใส่ด้วยซ้ำตอนนี้หญ้ามันขึ้นเยอะ เนี่ยจะเห็นว่ามีไม้ปักๆอันนี้คือต้นไม้ป่าซึ่ง ภาพรวมเนี่ย ก็ไม่ตายนะครับ จะเห็นเลยว่า มันยังอยู่ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ป่านะครับที่อยู่ในเขต ที่ของเราไม้ฟรี นี่พวกนี้คือไม้ฟรี ที่ เรา มันอยู่ในที่ของเราอยู่แล้ว ว้าวอันนี้น้ำ เยอะเลยตรงนี้ ต่อไปมันน่าจะไหลช้าลงตอนแรกมันจะมากัดเซาะ ตรงนี้พังเลยครับเพราะว่า น้ำมันแรงจัด เสียดายครับต้นสูงไม่ได้อยู่ในที่เราด้วย เป็น background ว้าวนี่คือบ่อท้ายนะครับ ไม่เต็มอย่างนี้มานานมากแล้ว มุมนี้สุดยอดเลยนะเห็นบ่อท้ายเลย เห็นบ่อท้ายแล้วก็มองเห็นบ้านน็อกดาวน์ด้วยนะ แม่ไปไหนไม่รู้ นี่ วันนี้เราเอาพญาไร้ใบมาปลูกนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีเสียงพ่อตัดหญ้าตลอดเวลา มือปลูก นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมง เกือบเกือบยี่สิบนะฮะ ก็จะเห็นว่าลมสงบแล้วนะครับผม สภาพตอนนี้ดูไม่จืดเลย <coughs> ไปปลูกต้นไม้ป่ามาครับ เสริม ดีมันอนุบาลเอาไว้ <coughs> เก็บไว้มันก็จะตายเปล่าๆมาดูนะ นกดาวนะครับผม มีไฟแล้ว ตอนนี้ <coughs> ไม่น่ากลัวแล้วนะครับผมบอกเลย ตรงแท้งก็มีไฟครับ ตรงนี้ก็มีไฟนี่เดินไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยนะเนี่ย นี่ก็หลังบ้านก็ไม่มืดแล้วนะครับผม สามารถล้างจานกลางคืนได้เลยนะบอกเลย อันนี้จะให้ดูบรรยากาศในบ้านพอดีผมรองเท้าเละนะไม่อยากเข้าไป นี่ในบ้านก็คือ มีไฟนะครับผม สุดยอด มีแท้ง มีน้ำใช้ ไฟดวงนี้ก็คือสุดยอดกว่า ที่ ไฟที่ซื้อมาติดเอง เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะ ก่อนจะกลับ ก็ ไม่ได้มืดมากนะครับนี่ก็คือ ไม่ต้องใช้ไฟฉายเดินได้เลยครับเพราะว่าเราติดตั้ง เจ้าไฟ ไว้ตามทางไว้ระดับหนึ่งแล้ว ก็ มีตรงแท้งอีกในห้องนั้นเปิดได้ ส่วน ตรงนี้ก็ พอมีแสงลำไรครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้ไฟฉายผมเดิน ได้เลย เดินได้ไปจนถึง เนินยูคาเลยครับ เนินยูคาเรา มีติดไฟเอาไว้ที่ ต้นเทพา เดี๋ยวผมขอมาดูหน่อยว่า มัน เป็นอย่างไร นี่เห็นผมไหมเนี่ยไม่เห็นเลยใช่ไหม มันมืดมากกล้องหน้า โอ้จริงๆมันมีไฟตัวเล็กมันก็ยังใช้ได้อยู่นะติดมาตั้งแต่แรก ตัวนี้ก็ใช้ได้ไฟเหลือง ตัวนี้จริงๆมันก็มีนะตัวนี้ก็สว่าง เอ๊ะตัวนี้มันมีไฟอีกไฟหนึ่งตัวนี้ ตรงชิงช้าเมื่อก่อนเราจะมา เราจะมาจุดตรงนี้กันนะส่วนใหญ่ เมื่อก่อนเราจะเก็บของกันตรงเนี้ย ถ้าจะเห็นในคลิปแรกๆก็จะเห็นว่า เราจะมาเก็บของนี้แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกแถวๆนู้นนะแถวนี้ตกไปแล้ว ผมก็เลยเอาไฟมาติดแต่ตอนนี้พอดีว่า บ้านน็อกดาวน์มันเสร็จแล้วก็เลย ไป standby อยู่แถวนู้นเยอะหน่อย เดี๋ยวไว้ต้องมาเลาะกิ่งนี้นะ นี่ ภาพโดยรวม มันก็จะประมาณนี้ นี้เราเอากังหันมาติดนะ น่ารักน่ารัก ติดขำๆตัวไม่ได้แพงมากนะกังหันมองไม่เห็นเลย เดินได้เลยไม่ต้องใช้ไฟฉายอะไร ในพื้นที่ เนินยูคาถึง ถึงบ้านเลย เดินได้สบายสบาย ผมต้องไปเอาท่อนั้นลงมัน แอบระแนะ ตรงนี้ก็ มี เศษซากอารยธรรม วันนี้เราทำไว้สว่างหน่อยเพราะว่า บางทีเราต้องมา ทำท่อทำอะไรแถวๆนี้เราทำไว้สว่างหน่อย มีสว่างมาก ส่วนในนี้เดี๋ยวผมจะติดไฟดาวไลท์แต่วันนี้พอดี มืดซะก่อนไม่มีเวลาติดเลยมันจะเป็นดาวไลท์โซลาร์เซลล์แล้วก็